พี่ดิวคะ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับทุกคนวันนี้พี่ดิวก็จะไปรายการนะครับวันนี้ไปที่ Workpoint นะครับไปเขาเรียกว่าไปโปรโมทหนังคายอ้อนะครับที่รายการโต๊ะพี่หนูแหม่มนะครับทุกคนที่
อ่า
Workpoint นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะไหว้พระก่อน เมื่อวานแบบพี่อินจัดแจกันสวยไหม
สวยมากค่ะ
สวยมากแล้วแบบ
อืม
อันนี้ดอกไม้จริงนะเนี่ย
จริงเหรอคะ
เมื่อคืนไปปักคลองตลาดมา
อืมอันนี้
วันนี้อัปเดตนะครับวันที่9วันที่9แล้วก็ได้ดอกบัวมาด้วย เดี๋ยวจะไปไหว้ พระ ก่อนไป เขาเรียกว่าทำสิ่งดีๆให้ชีวิต วันที่9กรกฎาคมทุกคนดอกบัวสวยไหมครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ บุญบารมีเกิดนะครับร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็วันที่17ก็อย่าลืมไปดูคายอ้อด้วย หนังภาพยนตร์คายอ้อนะครับภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่ Dew Teerapatt แล้วก็มีพี่ตูมตามนะครับมีอ๋อมแอมมีน้องอุ๋งอิงมีบอสโจ แล้วก็มีน้องบิ๊กคุยบ้านฟินแลนด์
วิเลอร์
มีแต่คนดังเล่นเลยนะ
จริงจ้ะ
พี่อีทอีสานพาสวบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เยอะมากแล้วก็พี่วัดศิวดลอย่างเงี้ย
อืม
คือนักแสดงบอกได้เลยว่า มีแต่เหล่าดาราเซเลบศิลปิน มากมาย มาทุกคนเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันทุกคนดอกบัวสวยไหมครับ
อื
สวยมาก
ม โอ้
เดี๋ยวพี่ดิวจะพาไปไหว้พระ วันนี้ก็อยู่บ้านใหม่ได้ครบ1 อาทิตย์พอดีทุกคนบ้านสวยไหมครับ ไปเราไปไหว้พระกัน เดี๋ยวกด นี่ ป่าน้องแอดมิน <laughs> น้องเลขา ขอให้ FC ร่ำรวยนะครับแล้วก็ขอให้ วันนี้ราบรื่นเฮงๆปังๆสาธุขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกปักรักษา ขอให้รอดปลอดภัยเป็นมหาเศรษฐีกันทั่วหน้า หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยสาธุ ใครเห็นคลิปนี้นะคะวันนี้วันที่9นะครับก็ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับวันนี้เดี๋ยวก็ได้ไหว้พระนะครับตอนเช้า ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ รอติดตามนะวันนี้เจอกันที่ Workpoint ครับ ทุกคนเจอกันที่ Workpoint นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเฮงๆปังๆนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าครีมไข่มุกทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามพี่ดิวนะครับอย่าลืมไปดูคายอ้อกันเยอะๆนะเพราะว่าเป็นผลงานของบอสโจนะครับเขาแบบทุ่มทุนสร้างมากๆแล้วก็บอสก็คือแบบว่า คือแบบมันคือหัวใจของบอสเนาะทุกคน
ใช่จ้ะ
ฝากไปดูภาพยนตร์คายอ้อของบอสโจด้วยนะครับพี่ดิวก็เป็นทีม support ที่น่ารักน่ารักเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Workpoint ใช่ไหมครับทุกคน
ต้องค่ะ
นะครับ เอาปิดกล้องได้แล้วครับเจอกันครับ โอเคครับ แล้วต้องมา
อืม